ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคน ล้างพัดลมกันนะครับ วิธีการล้างพัดลมแบบง่ายๆครับไม่ได้เป็นช่างก็ล้างได้ครับดูนะครับผมก็ถอดแล้วทุกคนทำไมถึงต้องล้างเหรอเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีล้างทำความสะอาดเป็นไงครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ดูที่ตูดมันนะครับ ที่ตูดมอเตอร์เห็นไหมเอ่ย นี่ครับเป็นไงเอ่ย ล้างแบบง่ายๆนะครับถ้าไม่ได้ช่างก็ล้างได้นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะล้างไม่ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมเอ่ย ล้างนี่ครับ เพราะตอนนี้อากาศมันร้อนครับพัดลมยิ่งร้อนยิ่งต้องล้างนะครับต้องทำความสะอาดนะครับทั้งนั้นเชื้อโรคมันเยอะครับเห็นที่ฝุ่นไหมเดี๋ยวผมถอดฝาครอบออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะ แนะนำวิธีการล้างครับมอเตอร์นี่ล้างไงดีนะครับไม่ให้มอเตอร์พังนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวทำตามนะครับเดี๋ยวขอถอดนี่ก่อนนะ ต่อครับ นี่ครับ พัดลมเป็นไงครับสกปรกเยอะครับเป็นไงอันนี้เป็นยี่ห้อมีล่านะครับ นะครับตรงคอนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ต่อกันอันนี้แปรงครับผมกับ อันนี้มันไม่ใช่ ไอ แอลกอฮอล์เจลนะครับแต่ว่าเป็นทินเนอร์ครับผมใส่เข้าไปนะครับผม ฉีดใส่แปรงครับ นี่ครับผมอย่างนี้ครับแล้วก็แปรงมันครับผม เห็นไหมครับทุกคน มันจะค่อยๆออกครับ ฉีดไปเรื่อยครับอย่าฉีดใส่มอเตอร์นะครับฉีดใส่แปรงเอาครับ เห็นไหมครับผมค่อยๆเช็ดไปครับ ทินเนอร์นี่ล้างคราบน้ำมันได้ด้วยนะครับผมไม่ได้ธรรมดาครับผม ฉีดไปเรื่อยครับล้างไปเรื่อยครับตรงคอนี่มีน้ำมันเยอะครับ โหเป็นไงครับ อันนี้ในกรณีที่พัดลมไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผมล้างแบบธรรมดายังไม่ต้องแกะมอเตอร์ออกครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะมอเตอร์กันอีกทีครับเพราะว่าพัดลมนี้มันเสียนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะล้างให้ทุกคน ดูนะครับว่า พัดลมถ้ามันไม่เสียเราก็ล้างได้ครับใช้ทินเนอร์นะครับผม เช็ดมาเลยครับผม นะครับ ครับเริ่มเอี่ยมแล้วครับเห็นไหมเอ่ย เริ่มไม่มีอะไรเหลือแล้ว เริ่มเหลือแต่ความสะอาดแล้วครับผม อย่างตูดอย่างนี้มันดำๆนี่เห็นไหมครับเอ่ย เราก็ฉีดทินเนอร์เข้าไป ใส่แป้งครับพูดผิดขอโทษที ครับจิ้มเข้าไปเลยครับผมเนี่ย นี่เหมือนกันครับ มาดูครับความสะอาดกัน ทำตามได้นะครับค่อยๆทำนะครับตรงนี้ครับ มอเตอร์เยอะขนาดนี้ไม่กล้าล้าง กลัวมอเตอร์จะพังครับไม่พังครับผมถ้าเราทำอย่างถูกวิธีนะครับ เอี่ยมแล้วครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย ครับจากที่หลังจากที่ทุกคน เช็ดล้างทำความสะอาดจนเอี่ยมแล้ว นี่ครับไดร์เป่าผมครับทุกคน เปิดเบอร์แรงสุดไปเลยครับเป่ามันครับ เป่าให้แห้งครับเพราะทินเนอร์มันไม่รู้ไปอยู่ไหนมากครับเผื่อมันยังไม่แห้งครับ เพราะพวกนี้จะถูกกับลมร้อนนะครับไม่ถ้าลมเย็นนี่ไม่ได้ครับผม เห็นไหมครับ นี่คือ น่าจะโอเคแล้วครับ ครับผม เป็นว่าเรียบร้อยครับสำหรับการล้างพัดลมแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ ชุดพวกนี้ทุกคนเอาไปแช่น้ำยาล้างจานนะครับสไลด์ครับ ใส่กระมังแล้วก็แช่ไว้ ประมาณ5 นาทีครับแล้วค่อยๆแปรงมันก็จะออกแล้วไม่ต้องทำอะไรมันมากครับผมเดี๋ยวผมครับหลังจากที่เราล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย เนาะต่อจากที่แล้ว แล้วก็มาดูฝาครอบ หน้าหลังกันนะครับ ที่ผมให้แช่น้ำยา ล้างจานแล้วก็ใช้แปรงขัดนะครับ ออกหมดไหมครับผมมาดูกันนะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยทุกคนก็ข้องใจว่าทำไมไม่หยอดน้ำมันเหรอครับ ช่างหยอดได้นะครับทุกคน แต่ว่าหยอดน้ำมันแต่ละครั้งมัน ของพัดลม มันถ้าหยอดแบบนี้มันผิด มันไม่ใช่ว่าผิดหรอกครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยถูกต้องครับผม แต่ว่าเราก็สามารถหยอดได้นะครับ อย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นทุกคนชอบหยอดกันแบบนี้ แต่ข้างหลังหยอดไม่ได้เพราะติดต้องถอดตัวนี้ออกเห็นไหมครับ ต้องถอดตัวนี้ออก แต่ถ้าหยอดถ้าเราล้างทำความสะอาดจริงๆเราก็หยอดนี่ก็ได้ครับค่อยๆหยอดไปทีหน่อยครับ เนี่ยครับเห็นไหม หยอดไปทีหน่อยหยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆหยอดไปแล้วก็ เอาผ้าเช็ดนะครับอย่าให้มันเยิ้มถ้ามันเยิ้มปุ๊บมอเตอร์มันจะไหม้ แต่ถ้าอยากจะให้ถูกวิธีจริงๆล้างแล้วเราก็ต้องถอดฝาครอบหน้าหลังออกแล้วก็หยอด อันนี้เป็นวิธีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยเนาะหลังจากประกอบเป็นไงครับ ทุกคน นี่ครับเป็นไงครับไม่เอี่ยมกริ๊กเลยไหมครับลองเปิดกันเนาะมันแรงไหมเอ่ย นี่ครับล้างแล้วอะไรแล้วมันก็จะแรงอย่างนี้นะครับทุกคน แต่พัดลม